ถ้าคุณเบื่อถึงเวลาจัดปาร์ตี้ครั้งใหญ่แสนสนุกสนานกันแล้ว ขั้นแรกให้โทรหาเพื่อนสนิทของคุณไม่มีปาร์ตี้ไหนเกิดขึ้นได้ถ้าไม่มีเธอ และอย่าลืมเพื่อนบ้านด้วยล่ะ ยิ่งมีเพื่อนเยอะยิ่งสนุกสนาน แต่เดี๋ยวนะแล้วแซมมี่ล่ะ ฮัลโหลแซมฉันขอเชิญเธอมาร่วมงานปาร์ตี้ของฉันคืนนี้นะ
เอ้าขอบคุณที่เชิญฉันกำลังไปแล้วเจอกัน
เอาล่ะมาทำอาหารกันเถอะแต่บางครั้งการทำอาหารก็อาจจะท้าทายมาก หวังว่าเมฟจะได้เรียนรู้วิธีการทำแล้วนะเราทุกคนยังจำเรื่องหนก่อนได้ ตอนนั้นทุกคนต่างปฏิเสธผลงานชิ้นเอกของเธอ แม้แต่แมลงสาบก็ยังหนีไปทันทีช่วยด้วยช่วยด้วยนี่มันยาพิษหนนั้นล้มเหลวอย่างสมบูรณ์แบบเลยล่ะ ครั้งนี้เมฟจะไม่ทำเรื่องผิดพลาดทำนองนั้นอีกเดี๋ยวอะไรนะ่ะดูเหมือนว่า เย้นี่มันอะไรกันเนี่ยเออเธอเกือบทำได้แล้วเชียว วางเครื่องครัวลงเอามือออกไปห่างๆจากเตาด้วย เลวร้ายมากจริงๆกำจัดเจ้านั่นไปเดี๋ยวนี้เลย ลองอีกครั้งละกันฉันว่าสเต็กชิ้นนี้สุกแล้วนะ ทรายดำเป็นถ่านไง เรารีบไปทิ้งดีกว่าเพราะมันดูน่ากลัวมาก หรือว่าแซมมี่เพื่อนสนิทของเมฟจะช่วยเราได้ นี่ก็คือไอเดียสำหรับการทำน้ำผลไม้ที่สร้างสรรค์และไม่ธรรมดาดูแล้วสดชื่นมาก เยี่ยมเลยของอย่างเดียวที่เราต้องใช้ก็คือแตงโม ถ้าไม่มีอยู่ในบ้านเมฟก็สร้างขึ้นมาเองได้ง่ายๆแต่ระวังหน่อยนะอย่าเอาวิธีนี้ไปทำเองเชียว เรายังต้องจัดการรูปทรงของมันอีกหน่อย ตอนนี้มาล้างแตงโมของเราให้ดีกันเถอะ เมฟตกลงแล้วว่าจะใช้ของทุกอย่างที่หาได้ในบ้าน ทุกอย่างเสร็จสิ้นเมฟทำงานได้เยี่ยมมาก ในที่สุดแตงโมก็สดและสะอาดแล้วเราพร้อมจะไปต่อกันล่ะหมายว่าต้องทำอะไรต่อ
เฮ้เมฟเธอต้องเสียบก๊อกเข้าไปในช่องที่เธอเจาะไว้แน่
แซมมี่ก๊อกนี้มาจากห้องน้ำของเธอหรือเปล่า
ก็ต้องไม่ใช่สิฉันไม่เคยทำเรื่องแบบนั้นสักหน่อย
เราจะทำเป็นเชื่อละกัน ทีนี้ใส่ก๊อกเข้าไปให้ดีๆนะแบบนี้ และนี่ก็คือวิธีที่เราจะได้น้ำแตงโมสดใหม่ โอเคคราวนี้มาชิมน้ำแตงโมในปาร์ตี้สุดเจ๋งของเรากันเถอะ
สวั ดีเพื่อนๆฉันมาเพื่อช่วยเหลือทุกสิ่ง
เอาแซมมี่มาถึงเร็วเกินไปนะ
โอ้แม่เจ้ายุ่งเหยิงอะไรอย่างนี้ โอเคเธอไปล้างหน้าล้างตาซะส่วนฉันจะจัดการที่เหลือเอง แล้วก็ระหว่างที่ฉันทำความสะอาดเริ่มทำเค้กสำหรับงานปาร์ตี้ด้วยล่ะ
แซมมี่เธอแน่ใจหรืองี้ เพื่อไม่ให้แป้งเค้กกระเด็นไปรอบๆให้ใช้เทคนิคใหม่นี้เท่านี้เค้กก็ปลอดภัยหายห่วงแล้ว เทคนิคของเราที่ใช้จานวิเศษกับเครื่องผสมนี้ได้เกรด A บวกไปเลย และคัพเค้กอร่อยๆก็เสร็จแล้วอืมดู perfect อยู่นะ
ฉันทำความสะอาดเสร็จแล้วเหนื่อยชะมัดเลย
เราต้องขอบคุณแซมมี่เธอรู้ไหมว่าเขาชอบไอศครีม มาลองทำดูด้วยสูตรที่ง่ายที่สุดกัน ขั้นแรกเราจะบดคุกกี้ตั้งแต่อยู่ในห่อแต่ระวังหน่อยนะอย่าทำลายข้าวของรอบๆหมดล่ะ และตอนนี้ก็ถึงเวลาของนมแล้วเทนมลงไปในถุงพลาสติกเลย เฮ้รอก่อนอย่าดื่มหมดสิเหลือบางส่วนไว้ให้แซมด้วย เราจะเสียบไม้ไอติมลงไป และก็รับลมที่เย็นสุดๆได้เลย
เฮ้ใครเปิดตู้เย็นทิ้งไว้น่ะฉันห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 นาวมาก
ไอศครีมเสร็จแล้วเร็วอะไรอย่างนี้ ลองชิมดู ท่าทางจะอร่อยมาก
โอ้โอริโอชีวิตฉันดีงามจริงๆ
สำหรับจานถัดไปเมฟจะต้องใช้อุปกรณ์พิเศษ ระวังหน่อยระวังไว้ใช่เธอหาเจอแล้วแบบนั้นแหละเธอดูเท่จัง ใช่แล้วการหั่นหัวหอมไม่ใช่งานที่น่าพึงประสงค์สักนิด ใช้ได้ไหมนะ ไม่เลยแม้แต่วิดีโอตลกๆของแซมก็ช่วยให้ไม่ร้องไม่ได้ มีทางอื่นอีกไหม
โย่เมฟรับไปสิ อมขนมปังไว้ในปากแล้วเธอจะไม่ร้องไห้นี่เป็นเคล็ดลับที่ดีที่สุดจากทีพีดับเบิลเลยนะ
เราน่าจะลองนะมาดูกัน ได้ผลหัวหอมไม่เป็นอุปสรรคกับเมฟอีกต่อไป
นี่คือเทคนิคที่ดีที่สุดของฉันเลย
แซมมี่เธอก็ต้องใช้ขนมปังสยบน้ำตานี่นะ
ใช่แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลยขอบคุณมากนะ
แซมมี่รู้เคล็ดลับที่ดีที่สุดในโลกจริงๆส่วนเราจะไปต่อกันแล้วนะ เอ้าเพื่อนของเมฟจะมาถึงที่นี่ในไม่ช้าเธอต้องเตรียมดิปจุ่มแล้ว ขั้นตอนนี้จะใช้เวลาแค่ห้านาทีหรือน้อยกว่านั้น ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงในถุงซิป และขั้นตอนนี้คุณก็น่าจะรู้นะ
ได้โปรดเถอะคุณผู้หญิงแบบนั้นมันไม่ถูกนะให้ฉันสอนวิธีให้คุณดีกว่า และนี่ก็คือสิ่งที่ฉันเรียกว่ากัวกาโมเล่แสนอร่อย
เตรียม dip เสร็จแล้ว ทีนี้ก็มาตัดส่วนมุมของถุงกัน และบีบกัวกาโมเล่ออกมาอย่างระมัดระวัง ของว่างก็มีเสิร์ฟแล้ว แต่ก่อนอื่นเราต้องชิมให้หมดก่อน ถูกไหม ดูเหมือนว่า dip จะออกมาเยี่ยมมาก แซมมี่ เธอเป็นเชฟที่ดีที่สุดในโลกเลย
แขกมากันแล้ว แต่เรายังมีอาหารไม่พอนะ
เอาแป้งตอร์ติญาสำหรับทำเคซิเดียย่ามาแล้วแบ่งเป็นสี่ส่วน ส่วนหนึ่งสำหรับผักกาด ส่วนหนึ่งสำหรับมะเขือเทศ และหัวหอมใหญ่ ส่วนที่สามเอาไว้ใส่ซอสมะเขือเทศ และส่วนสุดท้ายเป็นของชีส ทีนี้ก็พับมันเข้าไปให้เหมือนซองจดหมายที่กินได้ เธอเอาไปแบ่งกับเพื่อนได้ด้วยนะ อาหารเที่ยงแสนอร่อยและไม่ต้องมีคราบซอสเลอะหน้าคุณ เคล็ดลับในครัวช่างยอดเยี่ยมจริง อุ๊ย แล้วทำไมต้องเป็นแบบนี้อยู่เรื่อยเลยนะ อย่าเศร้าไปเลยนะสาวน้อย แค่ทำขึ้นมาใหม่อีกจานก็พอ ขวดน้ำสบู่นี้มีหัวฉีดที่ใช้ได้สะดวกมาก ทีนี้เธอก็รู้แล้วนะว่าต้องแก้ปัญหาเรื่องซอสมะเขือเทศยังไง ทีเดียวได้ผลชัวร์ ถอดหัวฉีดออกแล้วแทนที่ด้วยกรวย เอาซอสมะเขือเทศมาเทลงไปในขวด ง่ายๆเลย เราไม่ต้องใช้กรวยแล้ว ให้ติดส่วนหัวกลับเข้าที่เดิมได้ เสร็จเรียบร้อย เฮ้เพื่อนจ๋า อาหารของเธอเสร็จแล้วนะ กินให้อร่อยล่ะ ส่วนนี้ก็ซอสมะเขือเทศของโปรดของเธอ โอ้ เจ๋งมากเลย มันได้ผลจริงๆด้วย ไม่ต้องเขย่าขวดอีกแล้ว นี่แหละสิ่งที่ฉันต้องการเลย ฉันชอบเคล็ดลับในครัวข้อนี้มาก น่าทึ่งสุดๆ เยี่ยม มากินกันเลยเถอะ เคล็ดลับถัดไปคือปาร์ตี้เยลลี่ เพียงทาน้ำมันบน Pop It เล็กน้อย และโรยเกล็ดน้ำตาลหวานๆลงไปด้านบน เยลลี่หลากสีก็จะละลายในไม่ช้า คราวนี้ให้เติมเยลลี่ใน Pop It และนำไปใส่ตู้เย็นเพื่อพักไว้สักครู่ นี่ไง ทีนี้คุณก็มีขนมที่ทั้งสีสันสดใสและอร่อยแน่นอนแล้ว วันนี้ร้อนมากจริงๆ น้ำอัดลมเย็นๆจะช่วยได้มากเลย เฮ้ เธออยากทำให้เพื่อนๆประหลาดใจหน่อยไหม ทำโลลิปอปจากน้ำอัดลมสิ ฟังดูน่าสนุกใช่ไหมล่ะ งั้นตามฉันมาเลย เอาชามมาหนึ่งใบ แล้วเทน้ำอัดลมที่คุณชอบลงไปในชามนั้น แล้วเราก็จะเติมสีผสมอาหารสีเขียวสว่าง และผสมทุกอย่างให้เข้ากันดี ส่วนนี้ก็เจลาติน ถุงเล็กๆหนึ่งถุงก็พอสำหรับชามแบบนี้แล้ว จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันอีกครั้ง สุดยอดมาก ได้เวลาทำลูกอมของเราแล้ว เราจะนำแม่พิมพ์ซิลิโคนมาและเติมส่วนผสมของเราลงไปด้านล่าง จากนั้นก็ปิดฝาแบบนี้ เติมเยลลี่ลงไปด้วยการใช้กระบอกฉีดผ่านรูด้านบน ปล่อยให้มันเย็น และเราก็เหลืออีกแค่ขั้นตอนเดียว เสียบลูกอมกับไม้ และลูกอมรสสไปรท์ที่เจ๋งสุดๆก็เรียบร้อย กินให้อร่อยนะ ดูเหมือนว่านักกินคนนี้จะพบสูตรอาหารเจ๋งๆใหม่ๆแล้ว เอาคุกกี้มาสองชิ้น ใส่ลงไปในถ้วยแล้วเติมนมลงไป ปล่อยให้มันนิ่มจนคุณได้อะไรที่คล้ายๆแป้งเค้ก นำทั้งหมดไปใส่ในไมโครเวฟและอบจนกว่าจะสุก แป้งเค้กในถ้วยควรจะใหญ่ขึ้นจากเดิมสองเท่า แบบนี้ และเราก็แค่โรยน้ำตาลไอซิ่งลงไป ตามด้วยเกล็ดน้ำตาลสีสันสวยงาม หวานอร่อยและทำได้ง่ายมากๆ คัพเค้กเสร็จเรียบร้อย ลองทำตามสูตรนี้นะ แล้วคุณจะต้องหลงรักมันแน่